วันนี้นะคะเกดมารีวิวรถค่ะเชฟ Trailblazer คันนี้นะคะ ด้านหลังของเกดนะคะ FC อยากเห็นว่า Trailblazer คันนี้7ที่นั่ง เราจะนั่งกันได้ทั้งหมด 7 ที่นั่งจริงไหม หรือว่านั่งแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ละที่เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ มาขึ้นรถไปวิ่ง
ต้องให้คนนั่งใน
โอ้มาโอ้มานี่อีทมาหน้าไปข้างหลังขึ้นไป อีทไปฝั่งนู้นอีทไปฝั่งนู้น อ้าวไป
ต้องได้อีกคนนึงไหม
เฮ้ยไม่ต้องแค่สองก็พอ อันนี้ข้างหลัง มันได้อีกเหรอ มัน7ที่โอ้ย
ได้อีกคนนึงนะไม่ออก
เลือดออกไหม ไม่ขึ้นไหมต้องขึ้นไหมพี่เกดหนูต้องข้างหลังไหม
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องไม่ขึ้นไม่ขึ้น
สตาร์ทรถนะไอ้นวล
ไม่ดึงดิ
เอาขึ้นยังไง
พี่ดึงดิพี่มันทำยังไง
เอาขึ้นยังไง กดเอากดโอ้ย
โอ้ ย มันเคยเป็นไงบ้างแล้วเนี่ย
เอาไปโย ไป นี่นะคะด้านหลังนะคะ FC ดูได้เลยนี่เราขึ้นไปทั้งหมด7คนแล้วนะแบบนี้เลยข้างหน้า2คนเดี๋ยวไปดูด้านหน้าก่อนน้องอันมานี่ นี่นะคะหน้า2นะนี่เลยคนขับ1ตำแหน่งนะคะแล้วก็คนนั่ง1ตำแหน่งนะคะแบบนี้เลยตอนที่2นะคะแบบนี้เลยตอนที่2นะคะ3คนแบบนี้เลยจัดไปเต็มๆค่ะ3คนเลยนะคะ ที่สำคัญนะหุ่นแต่ละคนไม่ธรรมดาบอกก่อนเลยไม่ธรรมดาอันนี้ด้านหลังของเรามาดูด้านหลังของเรานะคะนี่นั่งกว้างๆได้เลยนะคะนี่เดี๋ยวเราไปถ่ายด้านหลังกันค่ะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยพอเปิดขึ้นมานะคะอ้าวเด็กๆหันหน้ามาหน่อย
ไปเที่ยวกันค่ะ
นี่ค่ะเชฟของเรานะคะ7ที่นั่งนะคะก็จะนั่งได้เต็มๆแบบนี้เลยนะแต่ละคนนะคะและเดี๋ยวเกดจะพาไปทดลองขับกันว่ารถของเราเนี่ยขับแล้วเนี่ยวิสัยทัศน์การมองเป็นยังไงบ้างไปค่ะเดี๋ยวเราไปพาทดลองขับกันแล้วระหว่างนี้นะคะที่เกดพาลองขับนะคะคนก็นั่งอยู่7คนเหมือนเดิมนะคะนี่เกดกับคนขับแล้วก็ กลางค่ะ3คนกับตากล้องนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะมากันครบเลยนะคะทุกคนกำลังคาด belt อยู่นะคะนี่เลยคาด belt เหมือนกัน ไป let's go ไปได้ เมื่อกี้ขับแล้วเป็นไงบ้างนะเร่งดี
เร่งดีครับไม่กระชากรถออกตัวนุ่ม
อ๋อโอเค วิสัยทัศน์ก็ดีนะคะมองคันหน้าเห็นชัดๆเลยเพราะว่ามันสูง
ใช่ครับ
แล้วก็การแซงการเปลี่ยนเลนค่อนข้างเห็นชัดค่ะเวลานั่งรถสูงๆแล้วก็รถคันใหญ่ๆแล้วก็ที่สำคัญคือไม่โค้งนะคะ
ไม่ใช่ใช่กำลังจะพูดอยู่ว่าไม่โค้ง
พอนั่งแล้วรู้สึกนิ่มข้างหลังน่าจะนิ่มจริงๆอ่ะทีมงานหลับหรือยังจ๊ะส่งเสียงด้วย
ขอผ้าห่มหน่อย
แอร์เย็น
แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะนี่แอร์เย็นจริงๆค่ะคันนี้
แอร์เย็นมาก ใช้พี่รถ safety มันดี
เรียบร้อยนะคะ FC ที่เห็นแล้วนะคะรถคันนี้แอร์เย็นแน่นอน การขับถือว่าโอเคเลยค่ะนุ่มสบายแล้วก็วิสัยทัศน์ดีนะคะ สนใจทักหาเกดเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ